สวัสดีครับ มองข่าวต่างมุมวันนี้กับผมวัฒกันนามกิตยศ จะคุยเรื่องการแก้ไขปัญหาให้ประเทศ การหาเงินเข้ารัฐบาล วันนี้จะคุยวิธีที่สอง วิธีที่สอง รัฐบาลต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป หรือบุคคลทั่วไป ที่สนใจ และมีแนวคิดที่สามารถหาเงินให้รัฐบาลได้ เข้ามาเป็นตัวแทน หาเงินให้รัฐบาล โดยให้ตัวแทนหาเงินรัฐบาลแต่ละคน เขียนโครงการ แล้วนำมาเสนอต่อรัฐบาล ถ้าโครงการไหนที่รัฐบาลดูแล้ว มีประโยชน์ หรือสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้รัฐบาลได้ รัฐบาลก็สนับสนุน ยกตัวอย่างเช่น โครงการที่ตัวแทนหาเงินรัฐบาลจะนำมาเสนอ เรื่องนี้ดูเป็นเรื่องใหม่ ดังนั้นจึงต้องยกตัวอย่างและอธิบายให้ทุกท่านได้ฟัง สมมตินายกอไก่เป็นตัวแทนหาเงินให้รัฐบาล แล้วนายกอไก่เสนอโครงการหาเงินให้รัฐบาล เช่นเป็นโครงการรับจำนำข้าว หรืออาจจะใช้ชื่อว่าโครงการรับซื้อข้าว หรือโครงการค้าขายข้าว อย่างนี้รัฐบาลก็ให้นายกอไก่เป็นประธานโครงการ ในการดำเนินโครงการ ตั้งแต่การรับซื้อข้าว ไปจนถึงการขายข้าว เมื่อขายข้าวเสร็จ กำไรที่ได้มา ก็นำมาแบ่งกัน โดยถ้ารัฐบาลเป็นผู้ลงทุน รัฐบาลก็เอากำไรมากกว่า เช่น 60% ส่วนตัวแทนรับไป 40% แต่ถ้ารัฐบาลไม่ได้เป็นผู้ลงทุน ตัวแทนเป็นผู้ลงทุนแบบนี้ ตัวแทนก็รับไป 60% ส่วนรัฐบาลก็รับไป 40% อย่างนี้เป็นต้น ตัวแทนหาเงินให้รัฐบาลทุกคน จะต้องเขียนโครงการหรือนำเสนอโครงการที่ไม่ลอกเลียนแบบตัวแทนคนอื่น จะต้องเป็นหรือจะต้องคิดโครงการที่เป็นความคิดของตัวเอง โดยรัฐบาลจะเป็นผู้ดูอยู่ห่างๆ ค่าจ้างรัฐบาลจ้างตามผลงาน รัฐบาลไม่ได้จ้างเป็นรายวันหรือเป็นเงินเดือน แบบนี้รัฐบาลก็จะไม่เสีย ไม่ขาดทุน ไม่เสียหายอะไรทั้งนั้น หากทุกท่านเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ก็ให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ วันนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ